สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะทุกคนวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคน ทุกคนค่ะเราไปดูวันที่สี่ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง วันที่สี่นะคะเด่นแยกหลุดไหลมาหาเด่นรวม ปะปายนะคะทุกคนค่ะรวมไปถึงเด่นประจำวันด้วยนะคะวันนี้นะคะทุกคน เมื่อเขาเมื่อหลุดพี่น้องค่ะเมื่อหลุดก็หลุดจนใจหายนะคะทุกคน เด่นเฉพาะกิจจะให้หกและห้าบนมาแปดหนึ่งห้าล่างหนึ่งเก้านะคะทุกคนห้ามาก็คู่ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะตัวเจาะไม่มานะคะพี่น้อง พิเศษจะให้แปดและเจ็ดบนมาแปดสามหนึ่งล่างเก้าสองนะคะทุกคนเด่นแยกหลุดนะคะทุกคนค่ะเด่นรวมมาสาม เด่นประจำวันสองไม่หลุดนะคะพี่น้องค่ะปกติจะให้สามและสองบนมาแปดห้าแปดล่างแปดเจ็ดค่ะทุกคน เด่นแยกหลุดค่ะทุกคนค่ะเด่นรวมมาเจ็ดพี่น้อง คู่ด้านบนมาห้าแปดแปดห้านะคะ วี ไอ พี จะให้เจ็ดและหกนะคะทุกคนหกมานะคะทุกคนบนมาหกหนึ่งสองล่างหนึ่งหกนะคะทุกคนหนึ่งหกหกหนึ่งนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มักเด้อค่ะพี่น้องมักก็ตามนะคะทุกคน ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันเจ็ดกับสองบ่หลุดเด้อพี่น้อง เจ็ดมาหนึ่งน้อยสองมาสองน้อยนะคะทุกคนวันเข้าวันหลุดเนาะค่ะเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากตามเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะ ตามเลยพี่น้องค่ะวิ่งลูดก็ได้แล่นก็ได้นะคะทุกคน มาค่ะทุกคนต่อวันที่ห้านะคะวันที่ห้าใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สี่มานะคะสี่ตัวบนปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติห้าแปด ห้าแปดนะคะพิเศษศูนย์แปดสามหนึ่ง วี พี สี่หกหนึ่งสอง ห้าบวกแปดบวกห้าบวกแปดบวกแปดบวกสามบวกหนึ่งบวกสี่บวกหกบวกหนึ่งบวกสองได้ห้าสิบเอ็ดนะคะทุกคน ห้าสิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือห้าสิบนะคะ บวกหนึ่งได้ห้าสิบสองนะคะทุกคนห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสองคือสามตัวเจาะนะคะ ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าคือคู่ตัวกลับพี่น้อง เรามาดูนะคะ ศูนย์หนึ่งถึงถ้าใครอยากได้สามตัวนะคะทุกคนห้าศูนย์หนึ่งถึงห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งหนึ่งถึงห้าหนึ่งเก้า ห้าสองหนึ่งถึงห้าสองเก้า เมื่อวานนี้นะคะทุกคนเลขสามตัวหลุดพี่น้องสามตัวหลุดนะคะทุกคนค่ะ เรามาจับสองตัวค่ะศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหนึ่งถึงสองเก้า สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะทุกคน ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะคะเจ๊ชอบศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองนะคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์คือคู่ตัวเจาะนะคะทุกคน ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ หนึ่งหก หนึ่งแปดนะคะทุกคน สองหนึ่งถึงสองเก้านะคะ สองหนึ่ง สองสามนะคะทุกคน สองหกหกสองนะคะ สองเก้าค่ะทุกคน แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อมาดูนะคะ มาดูตัวเด่นก่อนค่อยไปดูคู่ตัวเจาะนะคะทุกคน ตัวเจาะก็วันเข้าวันหลุดเหมือนกันนะคะทุกคนคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนตามแนวกาชาตินะคะ ดูเฉพาะกิจกิจได้เลยนะคะ สายวิ่งสายลูดพี่น้อง เฉพาะกิจนะคะอยู่ที่สามและสองนะคะทุกคนพิเศษหนึ่งและศูนย์ ปกติศูนย์และเก้านะคะ วี พี แปดและเจ็ดนะคะทุกคนเรามาดูนะคะคู่ตัวเจาะของแต่ละนอยค่ะทุกคน เฉพาะกิจสามและสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม พิเศษศูนย์และหนึ่ง หนึ่งและศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่งนะคะ ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ เก้าวันนี้ใจชอบศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ หก ก็แล้ว เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบนะพี่น้องเนาะ ตามก็ได้บ่ตามก็บ่เป็นหยังนะคะทุกคนปกติใจ ให้ศูนย์และเก้านะคะ ศูนย์ เก้าคู่ด้านบนคู่ตัวเจาะจะเป็นศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้านะคะ ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ เก้าแล้วตะมักพี่น้องเรียกเอาจ้า วี ไอ พี แปดและเจ็ดนะคะทุกทุกคน ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปดนะคะ เรามาดูการมัดรวมนะคะทุกคนมัดรวมทุกรอบของวันที่ห้าพฤศจิกายนนะคะทุกคนอยู่ที่เลขหนึ่งและเลขสองนะคะ ถ้า เอฟ ซี ทุกท่านไม่ชอบคู่ด้านบนให้จับดินแยกใส่ดินรวมเช่นนะคะ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สอง สอง สาม สอง สาม สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สองนะคะทุกคนเรามาดูนะคะ เลขเด่นประจำวันค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเบิ้ลประจำวันคือหนึ่ง หนึ่งนะคะทุกคนค่ะสำหรับสายวิ่งและสายรูดนะคะเลขหนึ่งและเลขหกนี้สามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบเด้อพี่น้องเด้อเป็นยังไงค่ะพี่น้องค่ะ มักบ่พี่น้องมักกะ ตามเด้อค่ะบ่มักกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ